สวัสดีครับ นี่คือ insight News พุ่งทะยานไม่หยุดจับตาลิซ่า BLACKPINK สร้างปรากฏการณ์ยอด follow ทะลุ หนึ่งร้อย ล้าน ลิซ่า LALISA มโนบาล สาวไทยสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ที่เป็นขวัญใจของแฟนคลับชาวไทย เกาหลีใต้และทั่วโลก นอกจากผลงานเพลงแล้ว เธอยังเป็นอีกหนึ่งตัวท็อปของวงการแฟชั่น เพราะเธอได้ครองตำแหน่ง brand ambassador ให้กับแบรนด์ดังระดับโลกมากมาย นอกจากนี้เป็นผู้สร้างปรากฏการณ์ต่างๆ ให้เหล่าแฟนคลับได้ทึ่งไม่หยุดหย่อน อย่างล่าสุด Guinness World Record ได้ยกย่องให้ลิซ่า BLACKPINK หรือ LALISA มโนบาล เป็นศิลปิน Kpop ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสาม และในประวัติศาสตร์ หรือทำลายสถิติต่างๆ มาไม่น้อย อาทิ มีผู้สตรีมเพลงถึง หนึ่งพัน ล้านครั้งจากเพลง MONEY เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โซเชียลแท็กเกอร์ ดอท ไอ โอ ในหมวดจัดอันดับ ห้าสิบ ผู้ใช้ Instagram ที่มีผู้ติดตามมากที่สุด Top ห้าสิบ Instagram User Most Follower ได้ยกย่องให้ลิซ่าเป็นผู้หญิงเอเชียที่มียอดผู้ติดตาม Instagram สูงที่สุดในโลก เป็นอันดับหนึ่งอีกด้วย ล่าสุดทำเอาแฟนคลับต่างลุ้นไปตามๆกัน หลังจากที่ยอดผู้ติดตามของเธอจะทะลุ หนึ่งร้อย ล้านแล้ว โดยในขณะนี้มียอดติดตามจำนวน เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด follower เหลืออีก เก้าหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม follower เท่านั้น ที่จะครบ หนึ่งร้อย ล้าน follower หากลิซ่ามียอดคนติดตามครบ หนึ่งร้อย ล้านคน เธอจะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง กับการเป็นศิลปิน Kpop คนแรก ที่มีผู้ติดตาม Instagram หนึ่งร้อย ล้านคน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ